เอาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวกลับบ้านกันเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่บ้านนะครับ โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ เราไปซื้อนะครับ <laughs> ไปซื้อ ลิ้นหวาน
สั่นเลย
หลังจากที่เราไปซื้อ ชาลีมานะครับเพื่อ เอามาปั้นนี่แหละแล้วก็เอามาขี่เล่นกับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราจะไปซื้อรถครับไปซื้อรถเลยนะครับจริงๆผมจะซื้อเครื่องนั่นแหละ หาผมโพสต์นะครับโพสต์เมื่อคืนเลยนะครับว่าใครมีเครื่องเครื่อง110ขายบ้างหรือว่าเครื่อง100ขายบ้างนะครับเป็นเครื่องเวฟนะครับ ก็มีน้องนะครับน้องเอลเป็นช่างเอลแหละที่หลายคนรู้จักนะฮะ แถวแถวย่านนี้นะอยู่ที่หนองยาวนะครับก็บอกว่ามีนะครับตอนนี้ผมก็เลยจะมาร้านเขาครับตอนนี้ถึงแล้วเนี่ยอ้าวอยู่ไหนวะนะเจ้าตัวปัง เดี๋ยวอยู่ไหนวะนะถึงร้านแล้วครับวันนี้ร้านเขาปิดครับเป็นวันอาทิตย์ด้วยฮะ
อาทิตย์หยุด
เดี๋ยวมาดูครับมาดูการซื้อรถก่อน
เฮ้ย
ราคาเดี๋ยว
สั่นดึงๆป่ะ
ได้ไหม เดี๋ยวลงรถก่อนเดี๋ยวต้องโทรหาเจ้าตัวก่อนอยู่ไหนไม่รู้
สั่นนะ
โอ้โห เดี๋ยว
ไม่พอรถอ่ะ
เอารถนี่เจอเอวก่อนฝากหน่อยสวัสดีครับ
ครับดีครับ
<laughs> มาซื้อรถครับมาซื้อ
ครับ
เดี๋ยวต้องดูรถก่อนดูรถก่อนนะครับ
ดูของดูของ
โอ้ปิดร้านครับวันนี้
ปิดร้านครับ
วันอาทิตย์ครับนี่ <laughs> ออกกล้องครั้งแรก <laughs> นายเอวโอ้โหดูคลังรถครับ โอ้เห็นว่าดุกเห็นเนาะ ไม่ไหนรถ
เนี่ยรถเวฟเนี่ย
อ๋อเวฟเนี่ยเหรอ นี่เดี๋ยวมาดูครับเวฟคันนี้
มีทั้งคัน
นี่จะได้ออก
อะไร
เอาตัวออกมา
บางอย่างอยู่หลังบ้านพี่ออกได้เหรอผม
ไหน
ปวดมือ
อ๋อปวดมือเหรอครับ
ออกมาดูเลยก็ได้
เดี๋ยวดูตัวก่อน โอ้ แต่เขาได้แค่เครื่องนั้นอ่ะ
ยกทั้งโครงเอาไป
ฮะ โอ้ติดหรอวะ
ทำวิบากอย่างก็ได้เหรอ
มันจะขายอ๋อมันก็เป็นมันเป็นแทรกเลยนะ
เป็นการเลย แต่เขาลื้อมันไม่ได้
แต่มันบอกค่อยโคบไปได้ได้แล้ว
ครับ เฮ้ย
โอ้ย โหมาดู แล้วไอ้อี้เดี๋ยวเราต้องซื้อใส่
นะครับ
ตรงเนี้ย
พักเท้าอยู่หลังบ้านแต่
ก็นั่น
ตัวนี้มันหมี
อ๋อต้องซื้อใส่เนาะ
นี่ซื้อของแต่งใส่ได้ครับ ถ้าเขาไหนๆจะแต่งแล้ว แต่กล่องฟงกล่องไฟมีในนี่หมด
อ๋อเนี่ยคือตอนนี้เท่าไหร่นะลดได้หรอ <laughs> ลดได้ไหมลดได้ไหม
สุดแล้วพี่สุดแล้วพี่
สุดแล้วเนาะ
ครับ
แต่ติดใช่ไหม
ติด ลองเหยียบดูเลย เครื่องโอเค
อ๋อ นะครับ
แต่มันมีท่อมีคาบูไปไหน
ไม่มีคาบูนะครับแต่แล้วเขาทำเครื่องมากะ
ครับ ไม่ได้ทำพี่เดิมๆอยู่
แล้วมันนี่อย่างมันใส่ตัวเนี้ยคอรีดอะ
รถเดิมใช้งาน อยากสิ่งนะแก
อ๋ออยากสิ่งเหรอ โอเค โอเคตกลงแต่ว่าเดี๋ยวละ
ครับเต้เนี่ยดูมาดูอะไรที่ของมันมินิอยู่
เดี๋ยวดูข้างในครับอาจจะเป็นภาษาเหนือหน่อยนะคนเหนือนะฮะ <laughs> คนเมือง คนเมืองแล้วมันนี้ล้อขายอ่ะจ๊ะกะ เปิดมาซ่อมอ่ะ
เก็บไว้ใจบ้างไงพี่
โอเคไปใจโอ้โหคนนี้รถเยอะนะ
เนี่ยของที่มันมีกับมีฝาเบรก มีนี่พักทงพักเท้าไอ้ของมันนะ
อ๋อ ว่าไปอันไหนห้องไหนไปไหน
เอาไปหมดเลยกะ ที่มันไม่ได้ประกอบอะ
อันนี้กับแม่นกะ
แม่นฝาเบรก
อันนี้อย่างไหนกอง อะไรอย่าง
กล้องแบตกล้องแบต
อ๋อ เบรก
ฟังโซ่ ดูมเตอร์ เนี่ยพักเท้าอยู่หลุมนะ การเบรก
อ๋อมีไอ้ดูมสเตอร์กับแม่นเนาะ
ครับแม่น
เดี๋ยวออกไปลำบากนะเดี๋ยว
การเบรก
ไปได้ก่อน
ได้อยู่พี่
โอเคเดี๋ยวออกไปก่อนฮะฟันดูไปนะฮะ แค่กับหมูอู้อย่างนั้นแปลคนเมืองนะอู้ยากขนาดนั้น
เนี่ย
อ๋อแต่เดี๋ยวถ้าเอาระเบิดขายมันก็ได้เนาะ
ได้อยู่พี่ถ้าพี่ มีแรงอะ อย่างโค้งก็ได้อยู่ที่เขาไปทำวิบาก
ดูมันก็ได้เนาะ
ดุมล้อก็ได้หมดอะ เบาะ
โอเค
กุญแจยังมี ระเบิดได้อยู่
โอ้มันก็ดีแล้วเนาะ
รถจอดได้เหมือน
มาดูนะครับเอวแกจะเป็นสายรถเก่ารถคลาสสิกรถเท่าเนี่ยนะฮะจะมีเยอะเลยนะครับก็อันนี้เขาจะเก็บไว้ชาลีแล้วก็มีแต่ชวนมาขี่ด้วยไม่ขี่
อืม
นี่นะฮะพวกอะไร C50 เหรอเนี่ย C อะไรเนี่ย นะมีครบนะรถพวกรถลีดอะไรก็มีแต่นี้ผมโพสต์เมื่อคืนนะครับก็เลยแบบ บอกว่ามีอยู่คันนึง ก็เลยแบบตอนนี้มาซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแค่เครื่องกับ ชุดไฟอะไรเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ย ใครสนใจพวกอะไรนะครับพวกดูมดำเหรออะไรพวกเนี้ย
อ่า
นะฮะใครสนใจก็
เดี๋ยวก่อน
ทักถามได้
ฝาเบรกหลังนี่ลองเอาไปใส่แม็ก
เดี๋ยวไปใส่
อ่า
แล้วก็เนี่ยแอมมีแอมด้วยแอมนี่มันใส่ได้ของตัว125ก่อน
ได้อยู่พี่
นั่นก่อนมันอันเดียวก่อน
ครับได้ แต่มันจะสั้นเลยอีกนะ
อ๋อแอมยุ่นเลยเนาะ
ครับแฮมยุ่นเลย ไม่จะเต้าไอ้ ดีมแล้วสแฮตัวเก่า
อ๋อ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยว จ่ายเงินก่อนครับ
อืม
จ่ายเงินก่อน
นี่
เอาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวกลับบ้านกันเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่บ้านนะครับ กลับบ้านเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการรื้อนะฮะ รื้อ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเอาคาบูมาใส่ตอนนี้มันไม่มีคาบูไง ตอนนี้ติดที่ไม่มีคาบู
เออ
มีเรือนไม้ด้วยนี่เรือนไม้ขายแพงนะเนี่ย
อืม
จะเอาก็เอานะครับน่าจะดีอยู่เนี่ย
ดีอยู่
ดีอยู่เนี่ยแค่แฟร์มันขึ้นเฮ้ยอ๋อ
เปลี่ยนกรอบ
เป็นกรอบเฉยๆข้างในดีอยู่
อืม
เนี่ยมันไม่ได้ใส่เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ใส่ไอ้
โอ้ขี้เมียงขึ้นเลยอีเหรอ
ไม่ได้ใส่แล้วไม่ได้ใส่ไอ้สายไม้นะฮะ
สายไม้
โคมไฟแน่ก็ดีแฮนด์ก็ดี
อืม
โครงอะไรก็ไปทำวิบากก็ได้นะครับเนี่ยมาดู นี่คอรีเป็นคอรีมีโอด้วย เดี๋ยวผมจะเอาคาบู LS มาใส่
อืม
แต่ปัญหาติดอยู่ตรงเนี้ยจะให้ผมจะลองให้เครื่องมันติดไง ปัญหาติดอยู่ตรงนี้ ไอ้ฝานี่ไม่มีแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะฮะนี่แล้วฝาดูไอ้จานไฟไอ้ดูมากนะครับนี่ดูมาก ก็ไม่มีขาดไปเดี๋ยวต้องลองดู จะสตาร์ทไปจะสตาร์ทแบบ
สตาร์ทเลย
ไม่ต้องเติมน้ำมันเครื่องอะ
เออ
ไม่เติมน้ำมันเครื่องก่อน
สตาร์ทต้องเติม
โอ้โหยังมาโหด
เดี๋ยวมันกดโซดออกมา
สุดยอดเลยเนี่ยเสี่ยงเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวซ้อฝาก่อน
ก็มันเปลี่ยนแค่ แบบจานไฟไปเลยไปเลย
ก็น้ำมันเครื่องมันก็ไหลมาอยู่
เออกระจ้างมันยัง
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองซื้อน้ำมันเครื่องสักกระป๋องนึงครับคือวันนี้
ตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอตัดมามามาปิดเลย
จริงๆก็ถ้าสั่งอะไรก็วันนี้วันพรุ่งนี้สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าใจร้อนครับอยากจะรู้ว่าเครื่องมันดีไหม แต่ถ้าเครื่องไม่ดีก็ได้ดีเพราะว่าสตาร์ทลงนะครับเวลาเราไปซื้อรถมือสองนะ ก็ให้สังเกตเลยว่า ถ้าสตาร์ทไม่ติดเนี่ยราคาตกไปหนึ่งละ
เออ
ราคาจะตกละสองถ้าไม่มีใบเนี่ยราคาตกไปอีกนะฮะตกมากๆเลยครับถ้าไม่มีใบนะ แล้วก็สตาร์ทดูครับเดี๋ยวนี้มันมีกำลังอัดอยู่ฟังเสียงครับ เนี่ยมันมีกำลังอัดอยู่เนี่ยก็คือว่า
เนี่ยมันปั๊บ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 เออ
แต่ถ้าสตาร์ทไม่ลงหรือว่าสตาร์ทแล้วมันวืดเนี่ยฮะ ข้างในอาจจะพังนะครับอาจจะเสียหลายบาทนะครับอย่างนั้นก็ราคาก็จะตกลงมากเลยนะครับเพราะว่าอาจจะไปได้ซ่อมหรือว่า เขาจะระเบิดอะไรขายดีกว่าน่าจะได้กำไรเยอะกว่าถ้ามาขายแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะแกะกับพี่ดุ๊กก็แล้วกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวผมได้คาบูละคาบูก็เป็นคาบูของรถฟีโน่เมื่อก่อนนะฮะ ตรงนี้เลย เป็นคาบู LS นะฮะ มันจะใหญ่กว่าปากมันจะใหญ่กว่าแดชนะครับแดชพอสมควรนะครับนิดนึง นะครับเดี๋ยวลองไปใส่ดูว่ามันจะติดหรือเปล่าคาบูก็ดีอยู่นะครับเดี๋ยวไปประกอบกับพี่ดู มาดูฝั่งนี้ นะผมไปตั้งกล้องไว้เพราะมันไม่มีคนถือนะตอนนี้
อืม
ใส่ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แม่ยังบัดติดอ่ะจะติดยังไงอ่ะ ต้องลองดูก่อน เนี่ยใส่แค่นี้จริงแฮได้ซื้ออันคอลิดมีโอใหม่มา
ไม่
ตอนนี้คอลิดแป้นมันก็เสียละ ไอ้ลูกยางมันเสียหรือว่ามันมีเอ้ยเราใส่นี่ได้นี่
ห้องห้า ที่บ้านบ่
ไม่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ใส่ท่อไอ้ท่อนี่ก็ได้เนี่ยท่ออย่างเหรอ ท่ออะไรวะ
ต่อนะไอ้ต่อน้ำรถยนต์
ท่อหม้อน้ำ คือประเด็นเนี่ยคือผมจะ ทำให้มันติดก่อนนะครับแล้วก็จะยกเครื่องตัวเนี้ยถ้ามันติดปุ๊บเรารู้ว่ามันติดใช่ไหมแล้วก็ จะยกเครื่องไปใส่ชาลีเพราะว่ามันต้อง ได้ เขาเรียกว่ายกสายไฟเนาะ
อ่า
ทั้งชุดไปนะครับไปใส่ชาลีแล้วเราต้องไปไล่สายไฟใหม่นะครับ ในส่วนตรงนั้นนะครับก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับคือต้องให้มันติดก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเรายกเครื่องไปปุ๊บแล้วก็มันไม่ติดเดี๋ยวต้องรื้อเข้ารื้อออกครับเดี๋ยวเรามั่นใจว่ามันติดปุ๊บเนี่ยเครื่องไม่มีปัญหาก็ ยกใส่ขี่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ อะไรวะ ไฟยังไม่ได้เช็คเลย เช็คไฟแล้ว โอ้มาแรงว่ะไฟอ่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ
แหงอยู่
ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่เดี๋ยวประกอบขึ้น นะฮะเดี๋ยวเตรียมสตาร์ทครับเดี๋ยวถ้ามันติดเราสตาร์ทจะสตาร์ทแบบว่าเปิดตรงนี้เลย นะ <laughs> ก็คืออยากให้รู้ว่ามันติดหรือเปล่าคือวันนี้ร้านมันปิดหมดแล้วครับเวลาตอนนี้อยู่ที่5 โมง 5 โมงกว่าจะ6 โมงเย็นแล้วฮะ นะครับ ก็เลยลำบากในการ ทำรถแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้สต็อกอะไรไว้นะครับ ผมเน้นสั่งแบบใครสั่งก็เบิกใครสั่งก็เบิกไงไอ้เหี้ยแบบเปิดตรงนี้เลยแหละ
ประเด็น
<laughs> สะเด็นอ่ะสะเด็นเรียบร้อยแล้วเว้ย ติดไหมเนี่ย โอ้ไม่ติด เรามาลงเนี่ย
เออมันโชคมันไม่ได้อึดอีเหรอ
อุดอ่ะ โอ้โหน้ำมันก็รั่ว
มาเหรอ
ติดเนี่ย แม้แล้วเหรอตรงไหนวะ
เสร็จแล้วก็บ่ะ
ไม่มีสักทงสักทึ่งเลยไอ้เหี้ย กระโชกกับเปิดแล้วไงขอต้องปิดนี่ก่อน แล้วไหนหูโชคอ่ะ ขี้กลัวเหี้ยอย่างเนี้ย หูโชคไปไหนน่ะ
เนี่ย
ไป ถ้าบูบรุษได้ป่ะ ไฟลูกนี่หึ่งมันใช่ สักทงสักถึงปักปึก ปักไอ้อย่างเนี้ย
เฮ้ยเนาะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้อย่างบัก
มันจะระเบิดอะ
เดี๋ยวปักไอ้อย่างล้ำเหลือเนี่ยอันนี้ปักอย่างเนี้ย
ไฟเบรกหลังกะ
อ๋อตรงนี้เหลือแกบไปมั้ง เดี๋ยวครับเกิดปัญหานิดนึงนะครับไม่ติด <laughs> เดี๋ยวขอ stop ก่อน โอเคครับเพื่อนๆนะครับก็ เรียบร้อยครับไม่ติด <laughs> ไม่เขาบอกแล้วไม่ไหวอย่าฝืนนะ <laughs> ฝืนแล้วเป็นไงฮะ ไม่ติด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องคอลีดมันไปแล้วนะครับคอลีดก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวต้องซื้อคอลีดใหม่แล้วก็ ตัวปิดจุกตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องเดี๋ยวไล่อีกทีนึง นะครับก็ประมาณนี้แหละฮะ
แล้วอัน
อะไรนะ
หลายอย่างก็ป่ะ
ฮะเสียยัง เชี่ยมาเลยนะ
เปลี่ยนนี่ตัวเปลี่ยนนี่ตัวเฮียสั่งนี่มันเปลี่ยน
อ๋อ โอ้ซื้อใหม่เลย
ไม่ใส่ได้ปะ
เอาไปซื้อ <laughs> มีตัง โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอะไรนะพวกนี้นะครับพวกแอมดูมอะไรก็เดี๋ยวติดต่อที่เพจดันโลล้านนาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับก็อาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับเดี๋ยวโปรเจกต์ใหญ่ๆเดี๋ยว รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอสปอนเซอร์เข้าสักแป๊บหนึ่ง <laughs> นะฮะจะมาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ